เอาละครับมาพูดคุยกับโอ้โห เล็กแต่แจ๋วชื่อเสียงเรียงนามอะไรบอกหน่อย
สวัสดีครับผมแสนซนเล็กสิงห์ศรรามครับ
แสนซน
สิงห์ศรรามครับ
สิงห์ศรรามวันนี้ชนะยังไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนขาดไหม
ขาดครับ
ขาดได้เหรอ
ครับผม
โอ้โหมันขาดยกไหนเอา
ยกสามปลายยกสาม
ไปยกสามเหรอ
ครับผม
รู้ทำไมเรารู้ว่าขาดเนี่ยเอา
ก็มี คนบอกครับ
<laughs> มีคนบอกเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าชนะขาดแล้วครับ
ชนะขาดแล้วเราก็รู้ด้วยนะ
ครับผม
คุณนักมวยจะรู้เองแหละว่าขาดไม่ขาดโอ้โหแสนซนเล็กยกสี่ยกห้านี่สบายสบายเลยใช่ไหม
สบายครับ
ยกสบายเห็นสบายเอ้าทำไมถอยแต่ยกสี่ทำไมถอยอ่ะ
ถอยให้เขาเดิน
อ๋อคือมันขาดแล้ว
ครับผม
แล้วไม่อยากทำลักษณะนี้ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหใครเป็นแชมป์ไหมเนี่ย
ยังครับ
เอ้ายังอยู่เหรอ
ครับผม
ทำไมถึงยัง
ไม่มีคู่จับครับ
ไม่มีคู่ชก
ครับผม
โอ้โหไม่มีคนจัดด้วย
ไม่มีคนจับ
ถ้าเกิดมีคนจัดอะชกไหม
ก็มีโอกาสอยากจะชิงมากครับ
ชิงพิกัดไหน
พิกัดไหนก็ได้ครับ ต่ำ100 102 103ครับ
102 103ได้นะ
ครับผม
มันมีไหมล่ะแชมป์รุ่น102 103มีนะ ถ้าเกิดมีคนจัด
ก็มีโอกาสอยากจะชิงมาก
ถ้าเกิด อยากจะชิงนะถ้าเกิดมีคู่ชก
ครับผม
ขอให้มีคนจัด นะเดี๋ยวเสียน้องเสียโบทจัด
ครับ ครับผม
<laughs> อยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดสงขลาครับ
สงขลาเคยมีแชมป์ไหมเนี่ย
ยังครับ
ทำไมไม่มี
ภาคใต้เป็นเบอร์หนึ่งไม่มีใครจับ
เป็นเบอร์หนึ่งไม่มีใครชกด้วยเลยไม่ได้เข็มขัดแชมป์โอ้ยเป็นนักมวยที่อาภัพผู้ชกมันเก่งเหลือเกินนะใช่ไหม
ครับผม ครับ
บอกพี่น้องติดตามหน่อยอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ18ครับ
จังหวัดไหนนะ
จังหวัดสงขลาครับ
พูดอีสานได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> พูดใต้ไหม บอกไปเลย
ก็ ขอบคุณเจ้าจังหวัดสงขลาด้วยครับวันนี้ทำเสร็จแล้วครับ
ทำได้แหละเนาะ
ครับผม
เอาขอให้มีคนจัดมีคนชกด้วยนะ
ครับ
จะได้แชมป์โอเคครับยินดีด้วย